และไอ้สิบนาทีหลังอ่ะมันดันแบบพาเราขึ้นแบบทางด่วนอ่ะเออขึ้นทางด่วนแบบ ไปนู่นเลยเฮ้ย กูเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอวะสวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Lemonseed กันอีกแล้วนะคะวันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Sweet and Sour ค่ะรักหวานอมเปรี้ยวค่ะ
너 나 안 보여? 안 반가워?
오빠야말로 지금 나 보러 온 게 아니라 여기 쉬러 왔어? 여기가 무슨 여관인 줄 알아?
아, 왜 또 말을 그렇게 해?
자기야, 좋죠? 나랑 일하는 거.
아, 뭐 하는 거야, 장혁아. 아, 이게 어디서부터 잘못된 거야?
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็เป็นภาพยนตร์ของประเทศเกาหลีนะคะ มีความเป็นหนังรักโรแมนติกอะเนาะแล้วก็หนังเรื่องนี้นะคะมีความยาวทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะเรียกได้ว่าเวลากำลังเหมาะเจาะดีมากเลยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยตอนแรกเขามีกำหนดฉายจะฉายในโรงภาพยนตร์นะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนาะแต่ว่ามันมีปัญหาโควิดเข้ามาก่อนก็เลยย้ายการฉายมาฉายที่สตรีมมิ่งอย่าง Netflix นะคะในวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเขาเรียกว่ากระแสเนี่ยติดอันดับหนึ่งของ Netflix ในวันที่ on air วันแรกเลยนะก็ทำให้เจ๊เนี่ยรู้สึกว่า ต้องดูแล้วแหละเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นการหักมุมตอนจบที่เขาเรียกว่าตกเก้าอี้กันเลยทีเดียวนะคะในขณะที่ดูเราก็จะมาดูดีกว่าว่ามันจะขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอไป เล่าเรื่องย่อนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนเลยค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มมานะคะก็จะเล่าเรื่องพระเอกของเราค่ะจางฮยอกค่ะจางฮยอกเนี่ยค่ะเขาก็ได้ป่วยค่ะแล้วก็ไปโรงพยาบาลค่ะแล้วก็ไปพบรักกับดาอึนนางเอกของเรานะคะที่มีอาชีพเป็นพยาบาลค่ะดาอึนเนี่ยนะคะก็เลย มีความปิ๊งปิ๊งกับจางฮยอกเหมือนกันนะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้ตกลงเป็นแฟนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะจางฮยอกเนี่ย ก็ได้ย้ายไปทำงานในบริษัทใหญ่นะคะเขาเรียกว่าอนาคตการงานนี่ก้าวไกลขึ้นนะคะไปทำงานในกรุงโซลค่ะแต่ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะจางฮยอกเนี่ยก็ไปสนิทกับเพื่อนร่วมงานสาวที่มีชื่อว่าโบยองค่ะโบยองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาดีมากแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์เนาะแล้วก็เก่งนะคะเก่งงานแล้วก็เป็นคนที่มีเซ็กแอปเปิลที่ดีอ่ะทุกคนมองแล้วทุกคนก็จะชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ ความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างจางฮยอกนะคะพระเอกของเรากับนางเอกดาอึนเนี่ยมันส่งผลกระทบในความสัมพันธ์ของเขาทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะคะตรงเนี้ยใครอยากจะรู้ว่ารักสามเศร้าเราสามคนจะเป็นยังไงนะต้องไปดูในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาขอพูดในความรู้สึกหลังจากที่ได้ชมละกันนะคะความรู้สึกอย่างแรกเลยนะ เอาพูดง่ายๆเลยนะ มันเป็นหนังดราม่าเกาหลีที่พูดถึงเรื่องโลกสองใบอะ ทุกคนจะเคยได้ยินและคุ้นๆกับนิยามคำนี้นะคะ โลกสองใบ ในช่วงแรกเนี่ย ต้องบอกเลยว่าหนังเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นแนวโรแมนติก Comedy มีความสีชมพูแบบว่าดึงเราเข้าไปสดใสน่ารัก in love อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอช่วงกลางๆถึงท้ายเรื่องเนี่ย หนังมันก็จะเริ่มมีความเข้มข้น มีความตึงเครียดขึ้นนะคะ มันก็จะอธิบายความสัมพันธ์ของคู่รักที่มันโคตร real อะสำหรับเจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆคือเทคนิคการตัดต่อท้ายเรื่องที่สามารถมันตัดต่อออกมาได้ดีมาก แล้วก็มันมาขมวดกลับมาต้นเรื่องอีกรอบหนึ่งอะนะคะ ตรงเนี้ยทำได้ดีมาก แล้วก็ฉากท้ายๆก็เคลียร์ประเด็นทุกอย่างที่เราสงสัย ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ อันนี้พูดในภาพรวมๆนะคะ เดี๋ยวขอมาดูใน part ของนักแสดงนะคะ ตั้งแต่เราดูเนี่ยนักแสดงแต่ละคนเนี่ยหน้าตา character ทุกอย่างมันโดดเด่นมากนะคะ ก็คงจะเป็นนักแสดงหลักสามคนนะคะ อืม เล่นดีนะ จะว่าเล่นดีนะคะ โดยเฉพาะบทของพระเอกเนี่ย เพราะว่าบทพระเอกเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนศูนย์กลาง ศูนย์กลางของเรื่องนะ ตรงนี้ก็แบกได้ดีนะคะ เล่นได้ดีมาก แต่ว่าในส่วนตัวของเจเนี่ย เจจะชอบไปทางดาอึนนะ ที่เป็นพยาบาลนะ เจว่าตั้งแต่ part แรก ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเนาะ เรารู้สึกว่าหลงรักผู้หญิงคนนี้ แล้วก็เขาเป็นคนที่น่ารักสวย ยิ่งตอนใส่ชุดพยาบาลเขาน่ารักมาก สายตา การดูแลผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบตกหลุมรักตัวละครตัวนี้นะคะ ตรงนี้เจ๊ก็แบบชอบมากค่ะ อีกจุดหนึ่งนะ เจ๊คิดว่าเรื่องนี้เขาต้องการนำเสนอในเรื่องของความรักที่มันหลากหลายมุมมองเนี่ย ความรักเนี่ยเขานำเสนอตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะ แล้วก็ข้ามมาเป็นจุดอิ่มตัว แล้วก็นำมาสู่จุดจบ ก็คือการแยกกันเลิกกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหยิบประเด็นรักสามเศร้ามาเล่นแบบมีลีลาในการที่จะในเรื่องของบทต่างๆนะคะ ดีมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ๊ว่ามันเป็นความจริงที่ทุกคนต้องเคยประสบปัญหา หรือว่าเคยผ่าน feel นี้มาแล้ว feel ที่แบบต้องเลิกกับแฟน เพราะว่ามีมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็หนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็บ่งบอกหลายอย่างนะว่าในการกระทบกระเทือนในความสัมพันธ์ในความรักเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไม่มีเวลานะคะ ทุกคนต่างทำงานต่างมีหน้าที่การงานที่ timing ไม่ตรงกัน บางคนทำงานกลางคืน อีกคนหนึ่งทำงานกลางวัน ฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาเจอกันเนี่ยมันก็เกิด เอ่อ timing ช่อง ช่องเวลาที่มันไม่ตรงกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็มีในเรื่องของระยะทาง อยู่ไกลกัน อยู่ห่างกันนะคะ กับอีกคนนึงอยู่ใกล้ชิดกว่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็จะความรักมันก็จะทำให้ความรักจืดจางลง ตรงเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเบสิก มันเป็นปัญหาความรักที่ทุกคนเนี่ยประสบพบเจอกันนะเนี่ยเวลาที่เราดูแล้วเนี่ยเราอาจจะมีความที่อิน อินง่ายนะคะ หนังไม่ต้องบิวอะไรกับเราเยอะมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเรื่องเนี่ยมันทำให้ความรักของคนสองคนมันห่างไปเนี่ย แน่นอนค่ะ มันจะมีช่องว่างไอ้ตรงเนี้ยแหละมือที่สามจะเข้ามา ซึ่งหนังก็เล่าประเด็นทุกอย่างทำให้เราเข้าใจทั้งในมุมของจางฮยอก ในมุมของดาอึน แล้วก็ในมุมของโบยองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นสามเหลี่ยมนะ ตรงนี้ก็ทำให้เราเข้าใจในมุมมองของแต่ละคนที่มองความรักในแต่ละด้าน ทุกคนต่างมีเหตุผลเพื่อมา support ความคิดของตัวเองอะนะคะ ตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดีค่ะ อีกอย่างนึงเนี่ยมันเป็นที่กล่าวขานและเป็นที่พูดถึงมาก นั่นก็คือตอนจบของภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาเรียกว่าใน part ของ สิบ นาทีสุดท้ายก่อนที่หนังจะจบเนี่ยฮะ มันเป็นเขาเรียกว่าหนังมันหักมุมมา มันหักมุมยังไง คือว่าต้องบอกกันเลยว่าไอ้ตอนแรกเนี่ยหนังเนี่ยฮะตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องมาจนถึงกลางเรื่อง หนังมันมาแบบเรียบง่าย มันมาแบบราบเรียบ มันมาแบบกราฟแบบตรงๆ และไอ้สิบนาทีหลังอ่ะ มันดันแบบพาเราขึ้นแบบทางด่วนอ่ะ เออ ขึ้นทางด่วนแบบ ไปนู่นเลยอ่ะ เออ เจ๊ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยนะคะ มัน ทำให้สุดท้ายคดีมันพลิกอ่ะ เออ เหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมืออ่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบ เฮ้ย กูเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอวะ อะไรประมาณเนี้ย มันเกิดแบบ โอ้โห มันทำมาอย่างนี้เลยเหรอ แบบ เอ้ย อ้าว แล้วที่ผ่านมาคือ อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันทำออกมาเนี่ย มันมีความตลกร้ายอยู่นะ ใน ในความรู้สึกเจนะว่าตอนท้ายๆของภาพยนตร์เรื่องนี้มีความตลกร้ายอยู่นะคะ แล้วก็หักมุมดีนะ น่าสนใจ พอแบบ เออ แบบ เราก็ยกนิ้วโป้งให้เลยในจังหวะที่มันหักอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย การตัดต่อช่วงท้ายที่ช่วยสรุปทุกอย่างเนี่ย มันก็ทำออกมาได้เคลียร์ เคลียร์ใจเราแบบจบแล้วก็แบบ อ่า มันเคลียร์จริงๆนะคะ ตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็มันจะมี เขาเรียกว่าประโยคในหนัง ซึ่งตรงเนี้ยคิดว่าทุกคนน่าคงจะชอบเหมือนกันนะคะ ประโยคเนี้ยมันเป็นประโยคของลุงที่เฝ้าตึก ลุงยามในเรื่องอะนะ ที่เฝ้าตึกนะคะ เขาพูดมาว่า ถ้าคุณพลาดแท็กซี่เนี่ย คุณก็ยังเรียกคันต่อไปได้นะ แต่ถ้าเราเสียใครไปแล้วเนี่ย มันก็จบแค่นั้นค่ะ เราก็จะทำได้แต่คิดถึงเขา อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแบบ อีตาลุงคนเนี้ยมันพูดประโยคเนี้ย มันเป็นแบบการเรียกสติของพระเอกเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยเจ๊แบบ โอ้โห ประโยคนี้มันคือแบบ ทุกคนจะต้องเอาจับมาเล่นแน่นอน มันเป็นประโยคที่เราแบบรู้สึกว่า เออ เราเข้าใจในมุมมองของ ของความรักมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ชอบมากเลยนะคะ เอ่อ ถ้าพูดถึงสิ่งที่ชอบ ภาพรวมๆที่ชอบประทับใจแล้ว หนังเรื่องนี้มีจุดเสียหายอยู่ไหม มีค่ะ จุดแรกเลยที่เจ๊มองนะ เจ๊มองว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นแนวโรแมนติกใช่ไหม มัน ไม่ได้ทำให้เจ๊ประทับใจมาก แล้วก็ไม่ได้ทำให้ซึ้ง มากอะนะคะ เออ คือแบบดูแล้วก็ดูจบเลย แต่ถามว่าจะหยิบเรื่องนี้มาดูอีกรอบไหม คือแบบ ไม่นะ ก็คงดูแล้วดูแบบจบเลย ไม่ได้แบบจะหยิบขึ้นมาดูอีกครั้ง ไม่ได้แบบซึมแบบซึ้งประทับใจเราขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้เจ๊ว่ามันขาดไปเนาะ สำหรับเจ๊ก็มองเป็นจุดเสียหายไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เจ๊รู้สึกว่าหนังเนี่ยนะมัน พยายามจะบิวเราไปสู่แบบจุดที่หนังต้องการจะหักมุมเกินไปอะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ลืม ลืมความสมจริงบางอย่างไป ซึ่งมัน ดูบังเอิญบังเอิญเกินไปอะ เจ๊ว่านะมันแบบเหมาะเจาะเป๊ะเป๊ะโชะให้เราเข้าใจไปอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นการบิวเนาะ บิว เขาเรียกบิวมาให้รู้สึก กระทบมากๆในจุดที่หักมุมอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าพยายามเกินไปหน่อยหนังพยายามทำมากเกินไปหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่อง Sweet and Sour นะคะ รักหวานอมเปรี้ยวเจ๊ให้คะแนนนะ เอ มันก็ดูได้อยู่นะ จะให้ เจ็ด เต็ม สิบ ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ หนังเรื่องนี้ดูได้เพลินๆค่ะ พูดเรื่องที่มันใกล้ตัวเราก็คือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ นักแสดงต้องบอกว่างานดีทุกคนนะคะ เนื้อเรื่องมันทัชได้ทุกคนเนาะ ทุกวัยด้วยนะคะ หนังเรื่องนี้เหมาะที่จะหยิบมาดูในช่วงวันหยุดสบายๆที่เราอยู่บ้านวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เจมองนะ หนังเรื่องนี้มันทำให้เรามองมุมมองของความรักที่มันหลากหลายมุม แล้วก็มองแบบกว้าง เปิดใจยอมรับ ในสิ่งความรักจุดเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้มันทำให้เราเข้าใจ เข้าใจความรักมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนดูได้หมดเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะคะ Sweet and Sour นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังว่างๆอยู่ก็หยิบมาดูได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe สำหรับช่อง Lemonseed ช่องเราเป็นช่องน้องใหม่นะคะ ที่เพิ่งทำคอนเทนต์หนังมาไม่กี่เดือนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะ แล้วก็เข้ามากดไลค์ และทุกคนนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ทุกอย่างเลยนะ ตรงไหนแย้งกับเจ๊ ตรงไหนอยากเพิ่มเติม อยากพูดเสริมนะคะ คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า